ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อการผสมปุ๋ย AB นะครับจากภาพเนี่ยครับก็จะเป็นสูตรปุ๋ย AB นะครับเรโช 2:1:2 นะครับปริมาณ 10 ลิตรนะครับสไลด์ถัดมานะครับผมต้องการผสม 100 ลิตรนะครับก็จะต้องใช้ปุ๋ยแต่ละตัวนี่ครับเท่าไหร่นะครับปุ๋ย A นะครับก็จะประกอบด้วยปุ๋ยเกรดสูตร 1500 นะครับแคลเซียมไนเตรตเนี่ยครับ100 ลิตรนี่เองเนี่ยครับเราต้องใช้ ปุ๋ยตัวนี้นะครับ 21,300 กรัมนะครับ แล้วก็คีเลตเหล็กคีเลตนะครับเหล็ก EDTA นะครับ 13% เนี่ยครับหรือเหล็กม่วงนะครับที่ว่า เกษตรกรชอบพูดกันนะครับก็จะใช้อยู่ที่ 50 กรัมนะครับแล้วก็เหล็กคีเลตเหล็ก EDDHA นะครับ 6% นะครับจะใช้อยู่ที่ 500 กรัมนะครับแล้วก็ในส่วนของปุ๋ย B นะครับก็จะเป็นปุ๋ยเกรดสูตร 13046 นะครับก็คือปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรตก็จะใช้อยู่ที่ 5,800 กรัมนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นปุ๋ยสูตร 05234 นะครับโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับก็จะใช้อยู่ที่ 3,800 กรัมนะครับแล้วก็ ธาตุอาหารรองนะครับ แมกนีเซียมซัลเฟตนะครับก็จะใช้อยู่ที่ 3,500 กรัมนะครับแล้วก็จุลธาตุคีเลตนะครับจุลธาตุรวมเนี่ยครับก็จะใช้อยู่ที่ 500 กรัม นะครับทีนี้สงสัยไหมครับว่าคีเลตเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ทุกท่าน ได้ฟังกันนะครับมาแก้ข้อสงสัยด้วย ฟังกันนะครับจริงๆแล้วผมเนี่ยก็ศึกษามานานแล้วนะครับตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยที่รู้จักคำว่าจุลธาตุคีเลตนะครับว่ามันคืออะไรนะครับก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับสารคีเลตนะครับก็คือสารที่สามารถจับกับกลุ่มจุลธาตุพืชนะครับกลุ่มจุลธาตุเนี่ยครับมักตกตะกอนได้ง่ายนะครับเมื่อ pH สูงนะครับและสารคีเลตเนี่ยครับก็จะไปหุ้มจุลธาตุเหล่านี้นะครับไม่ให้ประจุลบอื่นๆเนี่ยครับเข้ามา ทำปฏิกิริยากับ ตัวปุ๋ยตัวธาตุอาหารนั้นได้นะครับและไม่ให้เกิดการตกตะกอนได้ง่ายนะครับในการผสมปุ๋ยนะครับแล้วก็ช่วยให้พืชนะครับสามารถดูดซึมผ่านรากและใบนะครับได้ดีขึ้นนะครับโดยคีเลตนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับก็คือคีเลตธรรมชาตินะครับก็คือกรดอะมิโนและก็กรดฮิวมิกนะครับแล้วก็ คีเลตที่เราสังเคราะห์นะครับก็พวก EDTA นะครับแล้วก็ EDHA อะไรพวกนี้นะครับที่ว่ามันบอกมานะครับ ในสไลด์ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวคีเลตเองเนี่ยครับ ก็จะ อันนี้พูดถึงการให้ปุ๋ยทางใบนะครับเสริมนะครับก็คือ ใบพืชเองนะครับก็จะมีประจุลบใช่ไหมครับเมื่อธาตุอาหารบางตัวนะครับที่มีประจุบวกเนี่ยครับพืชก็สามารถ ดูดซึมได้ง่ายใช่ไหมครับเพราะว่าประจุลบเจอกับประจุบวกมันก็จะดูดเข้าหากันอยู่แล้วครับแต่ว่าพอเป็นธาตุอาหารประจุลบล่ะ ต้องใช้คีเลตช่วยในการดูดซึมทางใบนะครับมันก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้มาพูดถึงว่ามันเกี่ยวอะไรกันล่ะกับปุ๋ย AB นะครับ ในวัสดุปลูกเองนะครับมันก็จะมีประจุลบใช่ไหมครับธาตุอาหารที่มีประจุลบเองนะครับเมื่อมันเจอกับประจุลบด้วยกันเนี่ยมันก็จะผลักออกกันใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะเกิดการซึมผ่านนะครับก็คือปุ๋ยนะครับมันไม่ยึดเกาะกับวัสดุปลูกนะครับมันก็จะซึมผ่านแล้วก็สูญเสียไปนะครับตัวคีเลตเนี่ยครับก็จะทำให้ ปุ๋ยธาตุอาหารที่มีประจุลบเนี่ยครับไม่ทำปฏิกิริยากับ ประจุลบในวัสดุปลูกเนี่ยครับทำให้ไม่เกิดการสูญเสียนะครับหรือสูญเสียได้น้อยนะครับ สไลด์ถัดมานะครับก็จะเป็นเหมือนกันนะครับว่าทำไมต้องคีเลตนะครับ อันนี้พูดถึงใบพืชนะครับก็ใบพืชเนี่ยครับก็จะประกอบไปด้วย เวกนะครับที่ว่ามีประจุลบนะครับที่เคลือบผิวเอาไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้พืชเนี่ยครับสูญเสียน้ำนะครับ ทางใบนะครับ ตัวคีเลตเองนะครับก็จะไปหุ้มนะครับเพื่อให้สามารถดูดซึมธาตุอาหารได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ วิธีการผสมนะครับก็จะเราต้องแยกผสมนะครับระหว่างปุ๋ย A และก็ปุ๋ย B นะครับในถังนี่ครับต้องแยกกันนะครับเพราะว่าปุ๋ย A นะครับก็จะมีในส่วนของแมกนีเซียมใช่ไหมครับและก็เหล็กนะครับอันนี้ผมพูดถึงธาตุที่มีปัญหากันนะครับแล้วก็ธาตุที่มีปัญหากับแคลเซียมและก็เหล็กนี่ครับก็คือ ฟอสฟอรัสนะครับก็เลยต้อง ผสมฟอสฟอรัสไว้ในสต็อกปุ๋ย B นะครับสองตัวนี้เนี่ยครับถ้ามันมาเจอกันในปริมาณที่เข้มข้นนะครับก็จะจับตัวกันตกตะกอนนะครับอยู่ในรูปที่พืชเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับก็เลยต้องแยกกันนะครับแต่ว่าพอมันมารวมกันในสารละลายปุ๋ยแล้วเนี่ยมันรวมกันในมันมาผสมกันในความเข้มข้นที่ไม่ได้เยอะนะครับก็จะทำให้ไม่เกิดการตกตะกอน2นะครับเราต้องละลายส่วนผสมแต่ละอย่างเนี่ยให้หมดก่อนนะครับถึงจะค่อยเติมตัวถัดไปนะครับให้เรียงผสมตามลำดับเลยครับตาม สูตรที่ว่าขึ้นไว้ในสไลด์ก่อนหน้านะครับผสมเรียงตามลำดับเลยครับคนจนกว่าน้ำจะใสนะครับให้ละลายหมดนะครับถึงจะเติมสารตัวถัดไปนะครับถ้าว่าละลายไม่หมดเนี่ยครับเราผสมทีเดียวพร้อมกันนะครับแน่นอนครับจับ มันจะไม่ละลายครับจับตัวกันตกตะกอนแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราผสมน้ำเนี่ยครับ เราอย่าผสมน้ำให้ ให้ครบสมมติเราจะผสม100 ลิตรใช่ไหมครับเราก็ เติมน้ำแค่80 ลิตรก่อนนะครับแล้วค่อยปรับปริมาตรทีหลังนะครับพอเราเติมปุ๋ยอะไรไปแล้วเนี่ยครับมันก็จะ ทำให้ปริมาตรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเราค่อยมาปรับปริมาตรทีหลังนะครับต่อมานะครับเมื่อใช้งานเนี่ยครับเราก็ต้องเจือจางในอัตราส่วนปุ๋ย A ต่อปุ๋ย B เนี่ยครับ1 ต่อ 1นะครับเท่ากันนะครับควรเก็บปุ๋ยนะครับปุ๋ย A B นะครับแยกกันนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันการตกตะกอนนั้นนี้แน่นอนอยู่แล้วครับแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับห่างจากแสงแดดนะครับแล้วควรใส่ภาชนะที่สะอาดนะครับเพื่อป้องกันการปนเปื้อน ทีนี้มาในส่วนของการผสมนะครับในสไลด์ถัดมาเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยได้ชั่งปุ๋ยแต่ละตัวเนี่ยชั่งแต่ละตัวไว้พร้อมนะครับเวลาผสมเนี่ยก็จะง่ายนะครับก็จะมี ในส่วนของปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับสไลด์ถัดมาเองก็เช่นกันนะครับผมชั่งปุ๋ย แต่ละตัวนี่ครับไว้ให้พร้อมนะครับแล้วก็เขียนไว้ด้วยว่า อันนี้เป็น ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับในสต็อกปุ๋ยอะไรนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ผิดพลาดในการผสมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมองออกนะครับว่าอันนี้เป็นปุ๋ยอะไรนะครับถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยครับเหมือน แคลเซียมไนเตรตเองเนี่ยครับก็จะมีการปั้นเม็ดเป็นเม็ดกลมๆนะครับสีขาวเหลืองๆนะครับอ่อนๆนะครับก็จะมองออกชัดเจนนะครับแล้วก็ปุ๋ยสูตรอื่นก็จะมีผลึกที่ว่ามันไม่เท่ากันนะครับก็จะดูออกนะครับผมนี่ก็จะดูออกแล้วว่า อันนี้เป็นผลึกของปุ๋ยสูตรอะไรนะครับในส่วนของสไลด์ถัดมานะครับสไลด์ถัดมาเนี่ยก็คือผมจะผสม100 ลิตรใช่ไหมครับอย่างที่บอกไปก็ผมจะตวงน้ำ80 ลิตรก่อนนะครับแล้วก็เติมปุ๋ยลงไปนะครับ พอเติมปุ๋ยลงไปเนี่ยครับก็ปริมาตรเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเรา ผสมปุ๋ยครบแล้วนะครับแล้วก็ค่อยมาปรับปริมาตรอีกครั้งหนึ่งนะครับสไลด์ถัดมานะครับก็จะเป็นภาพที่ผมนำมาฝากกัน นำมาฝากนะครับก็คือ ปุ๋ยที่ยัง คนจนละลายไม่หมดเนี่ยครับก็จะเห็นว่าเป็นสีขาวขุ่นเลยครับ แล้วก็ถ้าปุ๋ยละลายดีแล้วเนี่ยครับน้ำมันก็จะใสนะครับจะมองเห็นทะลุไปถึงก้นถังนะครับ เมื่อเติมปุ๋ยละลายลงไปแล้วนะครับเราก็คนนะครับ จนกว่าน้ำจะใสนะครับน้ำใสก็คือปุ๋ยละลายดีแล้วนะครับน้ำใสก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่ใสนะครับมันอาจจะมีสีเหลืองขุ่นๆนะครับแต่ว่ามันโปร่งแสงจนมองทะลุไปถึงก้นถังนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นภาพของ ปุ๋ย AB นะครับที่ผสมเสร็จแล้วนะครับเมื่อผสมปุ๋ยเสร็จแล้วนี่ครับแต่ละสูตรเนี่ยครับ ไอ้ตรงนี้เป็นข้อควรระวังเลยครับห้ามใส่ปุ๋ยพร้อมกันนะครับเพราะว่า ถ้าปุ๋ยสูตรแรกเนี่ยมันยังละลายไม่หมดนะครับ มันจะจับตัวกันและก็ตกตะกอนนะครับไม่ละลายน้ำนะครับเพราะงั้นแล้วก็ คนให้ละลายแต่ละสูตรไปนะครับตามลำดับ สไลด์ถัดมานะครับเมื่อเราผสมปุ๋ยดีแล้วเนี่ยครับเราก็ตักใส่ถังนะครับโดยกรองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับบางทีมันจะมีเศษผงเศษอะไรเนี่ยครับติดมาจากปุ๋ยเองนะครับเข้าไปในถังเก็บปุ๋ยได้นะครับเราควรจะกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการปรับปริมาตรอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเติมไปในถังเนี่ยครับมันก็จะบอกปริมาตรอยู่ว่าปริมาตรถึงไหมนะครับถ้าไม่ถึงเราก็เติมน้ำเข้าไปได้นะครับแล้วก็ปรับปริมาตรให้มัน เท่ากันนะครับ